ถูกไหมแต่ใช้ตุมหศัพท์ ทีนี้ผมจะพูดถึงบุคคลที่สาม เช่นผมจะพูดถึงเดนฟิก นั่นแหละผมต้องใช้ปฐมบุรุษก็คือพวกตาศัพท์ งงไหมตรงนี้ อาจจะงงไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะมีอยู่ในชีตครับมันจะมีความชัดเจนอันนี้ผมพูดให้มัน พอเห็นภาพรวมไว้ก่อน อันนี้เขาเรียกว่า นิยมนะครับ มันแบ่งออกเป็นสองถูกไหม นิยมกับอนิยมใช่ไหม ถูกไหมก็นิยมเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะ
นิยม
นิยม มีสี่ตัวคือผมเขียนบนกระดานแล้วอันนี้ไม่ต้องรอชี้ก็ได้ครับ มี
ตะเอตะ
เอตะมะ
เอ อมุ
อันนี้คือนิยม ส่วนอนิยม มีอะไรบ้าง
ยะอัญญะ
ยะอัญญะอัญญตระอัญญตมะปะระอปะระกตระกตมะเอกะเอกัจจะสัพพะกิว
ปุยะ
มีอุพยะด้วยใช่ไหม อุภะแปลว่าอะไรต้องสอนนิดหนึ่งอุภะแปลว่าทั้งสอง ทั้งสองส่วนอุพยะแปลว่าอะไร ก็แปลว่าทั้งสองเหมือนกันแต่ใส่ยะท้ายศัพท์ มีคำแปลเหมือนกันนะครับก็คือทั้งสอง ทีนี้ชี้เสร็จแล้ว
ต่างกันไหมครับอาจารย์
อะไรนะครับ
จะใช้อุภะกับ
ใช้ไม่ต่างนะครับใช้ไม่ต่างกันก็คือใช้ในสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่คู่กันก็เช่นหูสองข้างมันเป็นคู่กัน ตาสองดวง แขนสองแขนขาสองขาแบบนี้เป็นต้นนะครับเขาจะใช้อุภะกับอุภยะอะไรที่มันเป็นคู่กันนะครับ เขาจะใช้อุภะส่วนอะไรที่มันกระจัดกระจายที่ไม่จัดเป็นคู่ ที่แปลว่าสองเนี่ยส่วนมากเราจะใช้พวกทวิศัพท์ นะอันนี้คือความแตกต่างในการใช้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยแบ่งนิยมอนิยมเนี่ย มันอยู่ในส่วนไหนมันอยู่ในส่วนของวิเศษณะถูกไหม มันอยู่ในส่วนของวิเศษณะนะครับก็แบ่งออกเป็นสองคือนิยมอย่างหนึ่งกับอนิยมอย่างหนึ่ง ถามว่าข้อสอบออกไหมครับตรงนี้ออกปีผมเลยที่ผมเคยบอกไว้หลายรอบแล้วนะครับว่า ปี 2555 เนี่ยข้อสอบปีผมประโยค12เนี่ย เขาถามว่า คืออย่างนี้นะครับว่า เวลาเขาถามเนี่ยเขาถามไม่ได้ถามเรียง ในสี่เล่มเนี่ย เขาจะถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาเลยแล้วแต่แม่กองเช่นในเรื่องนามเนี่ยของปีผมเนี่ยประโยค12เขาแวะมาเรื่องสรรพนามก่อน บางปี เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับเล่มนามคืออะไรเล่มนามคือตั้งแต่นามไปถึงอัพยยศัพท์ เล่มนามไปถึงอัพยยศัพท์ ในระหว่างนี้เขาจะออกตรงไหนก็ได้เลยเขาจะออกเรื่องสังขยาเขาจะออกเรื่องกติกยศัพท์เขาจะออกเรื่องสามัญญศัพท์เขาจะออกเรื่องนิบาตในอัพยยศัพท์อุปสรรคอะไรพวกนี้ออกได้หมดเลยแต่ส่วนมากเนี่ยในเล่มหนึ่งเนี่ยก็จะออกข้อหรือสองข้อแค่นั้น ทีเนี้ยปีผมอ่ะเรื่องเล่มนามเนี่ยก็จะออกเรื่องสรรพนามตัวเนี้ย ก็ถามว่า ปุริสสรรพนามกับวิเศษณสรรพนามเนี่ยต่างกันอย่างไร แล้วก็ มีศัพท์นิยมและอนิยม อะไรบ้าง เขาจะถามอย่างนี้ผมก็ต้องตอบไปแล้วว่าต่างกันปุริสสรรพนามคืออะไรวิเศษณสรรพนามคืออะไร ในนิยมมีศัพท์กี่ตัวที่เราว่าไป4ตัวใช่ไหมตะเอตะอิมะอะมุแล้วก็ในอนิยมมีกี่ตัวว่าไปเนี่ยคือคำตอบ ถามที่ว่าถ้าเกิดว่าเราจำตรงนี้ไม่ได้เราเอาอะไรไปตอบก็ตอบไม่ได้ถูกไหม เราตอบไม่ได้เลยนะครับเราไม่รู้อะไรไปตอบเลย เราจะไปแปลแบบเขาเรียกผิวว่าอ๋อปุริสะแปลว่าบุรุษสรรพนามแปลว่าคำที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้นเพื่อไม่ให้เป็นคำซ้ำๆซากๆแล้วไปผิวอย่างอื่นถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่โดนกินน่ะโดนหักอาจจะมากกว่า ตอบผิวเหมือนนั้นทำได้นะครับแต่ว่าโอกาสถูกน้อยมาก สู้ถ้าเกิดว่าเราจำได้นะ มันจำได้แล้วเราไปผิวเนี่ยกรรมการเขาเห็นเขาโครงของความเป็นแบบอยู่ความเป็นนักเรียนอยู่เขาก็จะจับได้เลยว่าอ๋อนักเรียนรุ่นนี้ ถึงแม้ตอบไม่เหมือนแบบเป๊ะแต่ก็สามารถที่จะอธิบายให้มันมีเค้าโครงของความเป็นนักเรียนอยู่อย่างนี้ก็เอาตัวรอดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำความเพียรในการสาธยายมาเลยเนี่ย13ศัพท์เราจะเอาอะไรไปตอบใช่ไหมพี่โช คือเวลาเขาถามประโยค1-2เนี่ย ผมถึงบอกแล้วครับว่า 80-90% เนี่ยเขาถามในแบบทั้งนั้นเลย ใครได้แบบเนี่ย ผ่านแน่นอนประโยค1-2ไม่ตกครับนะ ประโยค1-2ไม่ตกแล้วถ้าได้ไวยากรณ์นะเหมือนมีนักเรียนเคยถาม ผมบอกว่าไม่ใช่แค่ได้ถึงแค่ประโยค3นะเราใช้ยันประโยค9แต่เวลาสอบเนี่ยมันสอบแค่ถึงประโยค3วิชาบาลีไวยากรณ์เนี่ยมีสอบแค่ถึงประโยค3หลังจากประโยค3ไปแล้วเนี่ยเขาเอาไว้ใช้งานนะครับประโยค4เนี่ยมันต้องแต่งกลับถูกไหมเขาให้โจทย์มาเป็นภาษาไทยเราต้องแต่งเป็นภาษาบาลีนั่นแหละเราเอาไปใช้งานแล้วเราไปแต่งแล้ว จึงไม่มีสอบบาลีไวยากรณ์แล้ว แต่สมัยก่อนเนี่ยประโยค4เนี่ยเขาเรียกว่ามีวิชาหนึ่งด้วยนะครับเขาจะยกเลิกไปนานพอสมควรแล้วเขาเรียกว่าวิชาสัมพันธ์มคต เคยคุ้นไหมประโยค3เนี่ยมันจะมีผมไล่ก่อนนะประโยค1-2เนี่ยมี2วิชานะครับวิชาบาลีไวยากรณ์กับวิชาแปลมคตเป็นไทย ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับว่ามันเกิดอะไรยังไงเราค่อยไปถึงที่ที่ควรอธิบายก็อธิบายแต่ผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นแบบไหนยังไงส่วนต่อมาวิชาประโยค3เนี่ยก็จะมี4วิชานะครับมีอะไรบ้างมี1แปลมคตเป็นไทย2สัมพันธ์ไทยแล้วก็จำกันนี้สัมพันธ์ไทย สัมพันธ์ไทยคือเขาจะบอกความเชื่อมโยงเพราะว่าประธานตัวเนี้ยมันไปเข้ากับกริยาตัวนี้นะเนี่ยประโยคของมันอยู่ตรงนี้แล้วมีความสัมพันธภาพกันแบบไหนอย่างไร ไอ้ตัวซึ่งตัวเนี้ยมันขยายกริยาตัวไหน คนที่เรียนสัมพันธ์รู้เรื่องคือจะมองภาพประโยคออกว่าประโยคเนี้ยไอ้ตัวนี้เป็นประธานตัวนี้เป็นกริยาไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่ขยายกริยาที่ผมเคยชี้บนกระดานเนี่ยนั่นแหละเรียกว่าสัมพันธ์สัมพันธภาพแต่ก็เขียนในรูปของบาลีคนไทย เขาเลยเรียกชื่อว่าสัมพันธ์ไทย แต่พอเป็นประโยคสี่เนี่ยเขาเป็นชื่อของสัมพันธ์มคธคือเขาสัมพันธ์มคธเลยคือเป็นชื่อมคธหมดเลย เนี่ยแต่เขายกเลิกไปแล้วครับตอนนี้ประโยคสี่มีแค่สองวิชาก็คือวิชาแปลมคธ